ใช่ค่ะเครียดแล้วก็รู้สึกอยากอยู่คนเดียวอยากจะไปอยู่เรือนจำแล้วก็อยากแบบลองโดนขังเดี่ยวดูอะ
อ๋อแล้วกุมารทองนี่ชอบเสพด้วยได้ไหม
ชอบค่ะลูกกุมารทองบอกว่าไม่ได้แค่ชอบชอบจับคนด้วยค่ะ
วางลง วางลงก่อน วางลง เอามาวางลงนี่ ลุกขึ้นใส่กางเกงด้วยเอามาวางลง
เราคนที่ไหน ฮะ
ไม่
ห้วยลาด อ่ะไอ้ได้ใส่กางเกงไหมน่ะ ฮะ เออใส่ก็ลุกขึ้นมา
ที่เราโพสต์อ่ะเราโพสต์มีปัญหาเรื่องอะไรเครียดหรือว่าไงครับ
โพสต์เรื่องอะไรคะ
ที่ว่าโพสต์มา2 วันเกี่ยวกับ มีลูกยาเสพติดอยู่อะ
ใช่ค่ะเครียดแล้วก็รู้สึกอยากอยู่คนเดียว อยากจะไปอยู่เรือนจำแล้วก็อยากแบบลองโดนขังเดี่ยวดูอะ
เอาทำไมเรามีความคิดอย่างนั้น
คือหนูเบื่อเพราะว่าคือหนึ่งก่อนหน้านี้หนูก็ถูกจับมาแล้วแต่วัยรุ่น บางคนมันบอกว่าก็มึงเป็นหมาตำรวจเขาพูดอย่างนี้ หนูก็เลยบอกว่าหมาตำรวจมันมีคนละแบบกันนะคะ
เห็นว่าก่อนนี้เราก็เลยเคยโดนคดีเรื่องการไลฟ์สด
ใช่ค่ะหนูโดนคดีไลฟ์สดมาแล้ว
ไลฟ์สดทำอะไร
ก็ไลฟ์สดดูดยานี่แหละค่ะแล้วก็เล่นแอป TikTok หนูแต่งเอาค่ะดูดไอซ์
อ๋อ
แต่ว่ามันคลิปเก่าคลิปนานแล้วเพราะว่าหนูจะไม่ทำอีกแล้วเพราะว่าเมื่อคืนนี้หนูว่าหนูยังคุมตัวเองอยู่เลย
แต่ตอนนี้เรายอมรับว่าเราเสพยังเสพอยู่ไหม
ใช่ค่ะเสพอยู่ล่าสุดเมื่อวานนี้หนูเลี้ยงกุมารทองจริงคือทุกที่ที่หนูไปมาล่าสุดมีแต่เลี้ยงกุมารทองเหมือนหนูเลยหนูพูดเรื่องจริงไม่ขอดูได้เอาพ่อหนีใจร้าย
ยังเสพอยู่ อืม อืม อืม
แล้วจะลูกกุมารทองเขาจะแบบว่าอย่างนี้อย่างนี้แล้วคือว่าพี่แซมหนองปลือเนาะเขาเป็นพระเอก
เราเลี้ยงกุมารทองเพราะสาเหตุอะไร
คือหนูไม่รู้ว่าญาติพี่น้องหนูอ่ะเอามาจากโคราชค่ะ
เลี้ยงกุมารทองมีความสุขใช่ไหม
ใช่อยู่กับกุมารทองแล้วมีความสุขอันนี้ต้องถามน้องว่าน้องเคยเสพไหมพี่ลูกกุมารทองเขามีแต่ร่างอยู่แต่ว่าเขายืมร่างคนได้นะพี่
แล้ว โอ้
แล้วแบบเราเลี้ยงมาเราผูกพัน
แสดงว่า เราก็เสพให้กุมารทองด้วย
ใช่
อืม
คนอื่นก็เลยคิดว่าหนูบ้าบางครั้งหนูแบบใส่แต่สีแดงก็คิดว่าอินดี้มันติดยาจนมันบ้าสีแดงคือจริงๆแล้วกุมารทองเขาชอบสีแดงอะ
อืม
ปุ๊บเขาก็จะแบบดึงผมเราพอเราดึงผมตัวเองแล้วก็จะจับพี่สาวแต่งตัวค่ะ
อ๋อแล้วกุมารทองนี่ชอบเสพด้วยได้ไหม
ชอบค่ะลูกกุมารทองบอกว่าไม่ได้แค่ชอบชอบจับคนด้วยค่ะ